เรื่องความกลัวนั้นเป็นเรื่องที่สุดแสนที่จะธรรมดาที่สุดในวงจรชีวิตมนุษย์ แต่ผมก็ไม่มีอะไรจะทำผมเลยก็ต้องสร้างคลิปคลิปนี้นี่ขึ้นมาก็น่าจะเข้าใจกันดีแล้วกูไม่รู้เหมือนกันว่ากูพูดอะไรออกไปเมื่อกี้ช่างแม่งแล้วนะเอาเป็นว่าผมจะมาทำคลิปนี้ที่มีชื่อว่าการกลัวห้องน้ำตัวเองแบบไม่เข้าใจสาเหตุโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปดูกันเลยครับ Let's go man เด็ดแล้วก็โอเคเริ่มเรื่องนั่นก็คือทุกคนก็น่าจะรู้กันดีตั้งแต่ต้นคลิปว่าผมกลัวห้องน้ำตัวเองอันนี้จริงผมไม่ได้กลัวในห้องน้ำนะผมกลัวอ่างอ่างเก็บน้ำไว้ตักขันไว้อาบน้ำตัวเองแหละใช่ผมกลัวตรงนั้นเพราะอะไรเหรอเป็นเพราะว่าผมเป็นคนที่ดูหนังใต้ทะเลลึกมากๆและผมเป็นคนที่คิดเยอะๆนะครับและมีวันหนึ่งหรือว่าอะไรก็ตามเดี๋ยวผมจำไม่ได้ผมมักจะคิดว่าใต้ถังน้ำมันมันจะมีปลาฉลามกับเมกะโลดอนรอมางาบแขนผมอยู่ผมพยายามจะเอาชนะความกลัวด้วยขาดเอามือล้วงลงไปในน้ำลึกประมาณข้อเอ่อประมาณข้อศอกนะครับผมไว้ไม่ประมาณสิบวิผมเรียกว่าขึ้นมาเพราะว่าอะไรผมเป็นคนที่กลัวว่ามันจะมีปลาฉลามหรือว่าเมกะโลดอนขึ้นมางาบผมลงไปเด็กในน้ำ <laughs> ใช่ครับ เป็นเรื่องที่น่าอายโคตรเลยน่าอายจริงอะและใช่ผมก็พยายามจะพิสูจน์ตัวเองว่าผมไม่ได้กลัวถังน้ำ และมันก็เหมือนเดิมครับ กูกลัวเหมือนเดิม <laughs> ก็คนมากลัวไอ้เชี่ยเอาคือคือแบบว่าถ้าน้ำนิ่งๆลงไปเรามองเห็นข้างล่างมันก็พอรับได้ใช่ปะแต่นี่พอผมเอามือจุ่มลงไปเว้ยน้ำมันคนละมันแบบขยุ่มขยุ่มมันเลยมองไม่เห็นผมเลยนึกถึงฉากงูอนาคอนด้าหรือว่าปลาฉลามหรือว่าเมกะโลดอนขึ้นมางาบ ก็ก็คนมากลัวน่ะโอเคเนาะเข้าใจไหมคือคือแบบผมกลัวอยู่เนาะ <laughs> เออก็น่าจะมีเท่านี้มั้งผมแค่อยากจะระบายอันนี้จริงผมเคยทำตั้งแต่ครึ่งปีที่แล้วแต่ผมลบไปก่อนผมเลยทำคลิปยาวนี้มาเพื่อจะอธิบายนะครับผมแต่ที่จริงกูไม่มีคลิปอะไรจะลงอ่ะเออกูกูกูยอมรับแล้วกันนะยอมรับยอมรับยอมรับเออผมลืมไปกลัวสิ่งที่ผมจะกลัวในนั่นก็คือการกลัวถังน้ำใช่ไหมถ้าใครน่าจะมีบ้านที่มันมีห้องน้ำอยู่ติดบ้านใช่ไหมไม่ใช่ติดบ้านแบบในบ้านเลยอ่ะแล้วมันเป็นช่องว่างหลังคาครับใช่ครับผมผมขี้ตลอดแล้วผมจะต้องเจอพวกโอ้โหจิ้งจก มาดูผมอ่ะนั่งขี้อาบน้ำไม่ยังมาดูผมผมไล่มันไปแล้วก็นั่งชักโครกอีกไม่นานผมก็เห็นหัวมันออกมาดูผมอะ น่าอายมากน่าอายจริงโอเคก็น่าจะจบไปเท่านี้แหละผมก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วหรือว่าทุกคนมีความกลัวก็สามารถพิมพ์บอกผมได้นะมันมันมันก็ต้องมีดิวะใครๆก็ต้องมีความกลัวถ้าเขาไม่มีความกลัวแสดงว่าคนนั้นไม่จะจิตแข็งหรือว่าคือแบบนิสัยแบบมืดคือเบื่อโลกเข้าใจไหมโอเคก็น่าจะมีทีนี้ครับสำหรับวันนี้ขอบ๊ายบายครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับผมนะครับสวัสดีขอบ๊ายบายครับ เออเผื่อไม่มีใครรู้นะครับผมคลิปนี้ผมพากดองไว้ตั้งแต่สิบห้าวันที่แล้ว <laughs> ดองงานแล้วก็ขี้เกียจไปในตัวโอเคครับขอจบรายการใหม่อีกครั้งครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ